เคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Genshin นะครับ แล้วก็อยู่กับช่วงเปิดกาชานะครับ วันนี้เราจะเงาๆหน่อยนะเพราะว่ามาเปิดคนเดียว ไม่มีใครอยู่ด้วย <laughs> ไม่รู้ว่าจะหลุดเลทไหมอ๋อวันนี้เราจะมาเปิด อาวุธนะ เป็นอาวุธอายากะ เพราะว่าตอนนี้ใช้ดาบรุนเลทอยู่นะ ก็ดวงวันนี้ไปเช็คมาแล้ว ผ่าน CMC เกมสุดยอดไป โชคดีนะฮะ ถ้าใครสนใจ เอ๊ะ ถ้าใครสงสัยว่าทำไมผมเป็นภาษาอังกฤษนะ ช่วงนี้อยากเรียนรู้ภาษาอังกฤษฮะ แต่ก็ไม่เข้าหัวเลยนะฮะ ก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยอะไรดีแล้วจะได้อ่านออกไป <laughs> ไม่เสียเวลาเกินมานานมา เริ่มเลย ผมสุ่มไปประมาณ 20 กว่าครั้งแล้วนะ คือน่าจะออกยากอยู่อะ ถ้ามันออก ทองก็บูหวากันเลยทีเดียว ไม่มีการันตีนะ ผมแบบ ถ้ามันได้ก็ถือว่าโชคดี ทำไมมันเกลือจังเนี่ย 10โลแรกผ่านไปนะฮะ ไป10โลที่2 ใจคอไม่ดีเลย เกลือนะฮะ ไปไม่เสียเวลาไปต่อเลยนะฮะ โอเค ได้อยู่อันนี้ อันนี้น่าจะ50โลกว่าแล้ว ไป เฮ้ย ยังไม่มา มายากจัง ใจคอไม่ดีเลย ผมคงไม่มีดวงเรื่องแบบเปิดแป๊บเดียวได้อะไรเงี้ย ต้องสมลึกๆ จะหมดแล้วเนี่ย มาได้แล้วล่ะ โอ้ ถามจริง โอเคครับ ได้หอกฟาวเนียสใช่ไหม ใช่ ฟาวเนียส ไป รอบนี้ก็ต้องมาแล้วแหละ มาแล้ว แต่จะดูดเลทหรือไม่ก็อีกเรื่องนึง โอ้ นั่นไงเรียบร้อย เอโมสโบ ไป กันยูมีธนูแทน โอ้ ผมคงไม่มีดวงเรื่องนี้จริงๆ เอาไงต่อดีวะเนี่ย ไป ได้อีก10โล หรือจะเก็บไว้ดี เอาช่างมันเถอะ ไป สุ่มนี้ต่อ ไปฮะ ไม่มีวี่แววว่าจะเป็นทอง โอ้ สีชิว ไปต่อ ไปต่อ เรียบร้อยฮะ ไม่มีคาถาโจทาโร่เกมเลย แปลผมลองซื้อเพิ่มอีก10โลแล้วกัน กดทีละอัน ไป เขาน่าจะได้แบบ ได้ยากจริง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เละนะฮะวันนี้ โชคดีก็โชคดีจริง ได้เอมอสโวไป โอเค ก็ขอบคุณที่รับชมวันนี้นะฮะ ก็ไม่ได้อาวุธเช่นเคย แค่นี้ก็ได้ไปดีกว่า